ใบเฟิร์นนายเพื่อนกันแน่นะวิ ล่าสุดโผล่ร่วมซีนครอบครัว คนนี้แม่หมูรักมาก ต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงสาวสวยมากฝีมืออีกคนหนึ่งสำหรับใบเฟิร์นพิมพ์ชนก อดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ โดยผลงานที่ทำให้เริ่มมีชื่อเสียง คือภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับรางวัลนาฏราช สาขานักแสดงดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่องหลงฝ้าย และได้รับรางวัลนาฏราช สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิว และเป็นอีกหนึ่งคู่แม่ลูกที่สร้างโมเมนต์ความสุข พร้อมกับเสียงหัวเราะได้อยู่ตลอด สำหรับคู่แม่ลูกน่ารักของวงการบันเทิง โดยก่อนหน้านี้ที่แม่หมูพิมพากาเสียงสมบูรณ์ได้ออกมาโพสต์คลิปสุดประทับใจของลูกชาย ลงอินสตาแกรมส่วนตัว ในขณะที่ลูกชาย นายณภัทรเล่นใหญ่ขอเซอร์ไพรส์ด้วยการให้แม่หมูออกมานั่งรอหน้าบ้าน พร้อมกับปิดตา และนายณภัทรถือของขวัญวันเกิดที่มีผ้าคลุม จากนั้นก็มานั่งต่อหน้าคุณแม่ ซึ่งหลังจากที่แม่หมูเปิดตาและเปิดผ้าคลุมมานั้น ก็พบกับเงินก้อนโตเป็นจำนวน ห้าแสน บาท พร้อมกับถามลูกไปว่าเอามาจากไหน ก่อนที่ลูกชายนายณภัทรจะตอบกลับมาว่าเอามาจากตู้เซฟแม่ งานนี้ทำเอาหัวเราะกันลั่นบ้านทั้งคู่เลยทีเดียว ล่าสุดในงานวันเกิดแม่หมูพิมพากา คุณแม่สุดที่รักของนายณภัทร แม่หมูก็ได้โพสต์โมเมนต์สุดอบอุ่นและน่ารักน่ารัก เมื่อใบเฟิร์นมาร่วมอวยพรวันเกิดให้ว่าวันเกิดปีนี้นี้แม่ก็จะหัวเราะเสียงดังหน่อย อีอีอาอาฮ่าฮ่า thank you at only bunny root at ใบเฟิร์นบ้า at เฟิร์นสุพัฒน์ at พาบู at apple be happy at ณภัทร underscore นาย งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์พร้อมถามคำถามรัวๆว่าสนิทสนมกันทั้งครอบครัวขนาดนี้นี้แค่เพื่อนแน่หรอวิต้องเป็นลูกสะใภ้แล้วมั้ง